สวัสดีค่ะตั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางของปู่ขุนเนาะค่ะ สุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะ สุดล็อกเงินล้านของปู่ขุน แนวทางของปู่เพิ่นก็มีหลายสูตรคำนวณค่ะ มีหลายสูตรเนาะเอาไปเบิ่งใส่กันค่ะแต่ละสูตรแต่ละอาจารย์ มักตัวใดชอบตัวใดก็จังค่อยลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันจะมาตัวเดียวกันบ่แต่ละสูตรคำนวณ ตัวเลขเด่นเลขดัง เลขจับคู่มามันจะมาชนกันบ่แต่ละสำนัก ตัวใดมันเก่งตัวใดมันแม่นก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสูตรของเพิ่นเพิ่นก็คัดพิเศษล่ะค่ะ แต่ละสูตรแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นคัด ตัวเด็ดๆทั้งนั้นล่ะค่ะมาให้ เอามาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวเกลำไยพาไปเบิ่งนำกัน ตัวเลขเพิ่นก็ส่งมาให้ทางโทรศัพท์คือเก่าล่ะค่ะ ส่งตัวเลขมาให้แล้ว เดี๋ยวเกลำไยพาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ค่ะชุดนี้ก็จะเป็นชุดล็อกเงินล้านล่ะค่ะชุดล็อกเงินล้านของปู่ค่ะแนวทางของปู่ส่งมาให้ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษาค่ะเดี๋ยวเกลำไยลงใส่กระดาษให้เบิ่งเนาะ จะได้เห็นนำกันตัวใหญ่ๆค่ะตัวเลขของเพิ่นส่งมาให้แล้ว ชุดงวดประจำวันที่หนึ่งค่ะงวดประจำวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง ค่ะ ยอหกเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่ง เมษาเนาะค่ะเมษา ค่ะ ชุดนี่ ล็อกเงินล้านล่ะค่ะชุดล็อกค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ละชุดเนาะ มันเป็นตัวเลขจากแต่ละชุดของเพิ่นล่ะค่ะมันจะมาส้นกันบ่เดี๋ยวเราเบิ่งนำกัน ชุดล็อกเงินล้านของปู่ ชุดล็อกเงินล้าน ค่ะ ล็อกเงินล้านปู่ขุนเพิ่นให้มาเลขวิ่ง เลขวิ่งบนวิ่งล่างค่ะวิ่งบน วิ่งบนค่ะบน วิ่งบนเพิ่นให้มา เจ็ดค่ะ เจ็ดกับศูนย์ ค่ะวิ่งบนเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ปู่จับคู่มาให้ สามเจ็ดค่ะสามเจ็ด สี่ แปดค่ะสามเจ็ดสี่แปด สามเจ็ดสี่แปด ห้า เก้า ห้าเก้า หกศูนย์ค่ะหกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสองค่ะแปดสอง สุดล็อกเงินล้าน ถามว่าหลายบ่ก็หลายอยู่ค่ะแต่ปู่เพิ่นก็เน้นให้อยู่ค่ะเพิ่นก็เด่นให้อยู่เนาะ แปดสองแล้วก็ เก้า สามค่ะเก้าสาม ศูนย์ สี่ค่ะศูนย์สี่ หนึ่งห้า ค่ะ หนึ่งห้า สุดล็อกเงินล้านของปู่ ของปู่มีอยู่จักคู่ ค่ะ ก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคู่ค่ะเก้าคู่ ชุดบน ค่ะชุดบนมีอยู่เก้าคู่ค่ะเก้าคู่ เลขวิ่งเลขวิ่งเด่นไปที่เจ็ดค่ะ วิ่งเด่นเจ็ดค่ะวิ่งเด่น เจ็ดเก้าคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดล่างเนาะ ชุดล่าง ค่ะอันนี้จะเป็นล่างค่ะ วิ่งล่างปูใหายมาศูนย์ค่ะ ศูนย์กับเจ็ดคือเก่าล่ะค่ะวิ่งล่างศูนย์กับเจ็ด บนกะเจ็ดกับศูนย์ศูนย์กับเจ็ดอ่ะตัวเดียวกันล่ะค่ะ อันนี้วิ่งล่างค่ะ วิ่งล่างปูกระเด่นเจ็ดคือเก่าแสดงว่าเจ็ดนี่ไปได้ทั้งบนล่างเนาะ ค่ะไปได้ทั้งบนล่าง จับคู่มาให้ค่ะเอามาเบิ่งเลขจับคู่ เลขจับคู่ปู่ขุน เลขจับคู่ปู่ขุนเพิ่นให้มาแปดเก้าค่ะ แปดเก้า เก้าศูนย์ค่ะเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ หนึ่งสอง สองสามค่ะสองสาม สามสี่ค่ะสามสี่ สามสี่ สามสี่แล้วก็ สี่ห้าค่ะ สี่ห้า ห้าหก ห้าหก หกเจ็ด ค่ะหกเจ็ด เก้าคู่คือเก้าล่ะค่ะ สุดบนสุดล่างเนาะสุดบนสุดล่างปูไม่ยางละเก้าค่ะเก้าคู่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเด่นนำกันค่ะ ตัวเด่นของปูค่ะ สุดนี้เป็นของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนค่ะ ค่ะ ปู่ขุนเพิ่นมีหลายสูตรคำนวณเพิ่นก็ส่งมาให้ สุดบนล่างค่ะ สุดบนเราเน้นไปที่ หกศูนย์ค่ะ เด่นไปที่หกศูนย์ปูให้มา หกศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ สองคู่ค่ะ ถ้าติดศูนย์ก็จะเป็นหกศูนย์ วิ่งเด่นเจ็ดให้มาเจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งตัวเดียว ค่ะ เจ็ดหนึ่งตัวเดียวค่ะ ชุดล่าง ชุดล่างปูให้มาเป็นหกเจ็ดค่ะ ติดเจ็ดก็คือล่างเป็นหกเจ็ด หกเจ็ด เก้าศูนย์ค่ะ ค่ะแม่นล่างเป็นเก้าศูนย์ค่ะ เก้ากับหกเนาะค่ะเนาะเก้ากับหกซับหัวอ้วยขึ้นอ้วยลงก็ว่าได้ละค่ะ ถ้าเป็นล่างก็จะเป็นเก้าศูนย์ ค่ะ หกเจ็ดค่ะถ้าเป็นล่างค่ะ ตัวเลขแนวทางของปูเด่นไปที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ค่ะ จับคู่เนาะ ตัวอื่นๆก็เป็นตัวรองล่ะค่ะค่ะมักค่ะสอบจังใดกะ คอยพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ตัวรองของปูค่ะ ตัวรองปูให้มา ศูนย์หนึ่งค่ะศูนย์หนึ่งติดศูนย์คือศูนย์หนึ่งค่ะร่อง ร่องล่างค่ะ ตัวเลขของปู ค่ะ ตัวเลข ถามว่าหลายบ่ปูมันก็ให้มาตามสูตรเนาะสูตรมันมาจังสี่มีตัวใดแน่ปูก็จะจับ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 มาให้ล่ะค่ะ ปูก็มาเด่นให้อีกเทื่อนึงค่ะ เลขวิ่งบน เจ็ดกับศูนย์ค่ะ เด่นไปที่เจ็ด จับคู่มาให้สามเจ็ดห้าเก้าสี่แปด หกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สี่ หนึ่งห้า เด่นให้สองคู่ค่ะหกศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ บน บนหกศูนย์เจ็ดหนึ่งสุดล่าง วิ่งศูนย์กับเจ็ดคือเก่าล่ะค่ะ เด่นเจ็ดจับคู่มาให้แปดเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสี่ สี่ห้า ห้าหก หกเจ็ดค่ะ ปูกระเด็นให้ เก้าศูนย์เนาะค่ะ ปูเด่นให้ค่ะ ปูเด่นให้เก้าศูนย์ หกเจ็ดค่ะสองคู่ สองคู่ ล่างสองคู่บนสองคู่ค่ะ เลขหกเลขเก้าก็ถือว่า จับหัวขึ้นหัวลงเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นล่างก็จะเป็นเก้าศูนย์ค่ะ ถ้าเป็นบนก็จะเป็นหกศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหกเจ็ดค่ะ ล่างค่ะ มักชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันไปเข้าตัวเด่น เลขเด่นเลขดังทางใดบอมีตัวมักบอจังใดกะ เอาไปจับเบิ่งค่ะ อยู่ในนี่ล่ะค่ะ สุด ล็อกเงินล้านของปู่ ปู่เด่นให้สองคู่แข็งๆค่ะ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อทางช่องก็นำมาเสนอให้ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ตามสถิติของเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ สุดนี้ เข้าตลอดค่ะ เข้าตลอดสุดนี้ก็อาจจะอยู่ในตัวเด่นหรือตัวตัวรองเนาะค่ะลองพิจารณาเบิ่งค่ะ สุดนี้ คลิปนี้เกลำไยกับว่ามีอย่างหลายก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกัโชคๆมันๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ